สิ้นสุดการรอคอยนะครับ จากที่มีข่าวลือเรื่อง New Revo และ New Fortuner นะครับ ล่าสุดทาง Toyota Motor ได้ปล่อยภาพทีเซอร์ออกมาสองภาพด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นภาพของ New Revo และ New Fortuner นะครับ สังเกตจากภาพนะครับ เราจะเห็นว่าในรุ่น New Revo ที่จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้เวลา สิบ นาฬิกานะครับ จะเป็นภาพของกระจังหน้าใหม่นะครับ แล้วก็มีโลโก้ จี อาร์ เล็กๆอยู่มุมขวานะครับ คาดว่าภาพนี้น่าจะเป็น Revo รุ่น จี อาร์ นั่นเองนะครับ รายละเอียดของ Revo รุ่นปรับปรุงใหม่นี้ยังคงต้องรอการประกาศของ Toyota Motor อีกครั้งนะครับ ทั้งราคาและเงื่อนไขนะครับ เราลองมาดูฝั่ง Fortuner บ้างครับ New Fortuner รุ่นใหม่ล่าสุดจากภาพที่เห็นนะครับ จะเปิดตัววันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเวลา สิบ นาฬิกานะครับ รูปภาพเนี่ยจะเป็นหน้าตาเหมือนกับรุ่น Legender นะครับ นั่นหมายความว่า Fortuner รุ่นปรับปรุงใหม่เนี่ยเราจะได้ใช้หน้าตาของ Legender ในทุกเกรดรุ่นนั่นเองนะครับ ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ จากที่ได้ลองจำหน่ายมาแล้วปีกว่าๆ ตัวโฉม Legender เนี่ยจะได้รับความสนใจมากกว่าตัวโฉม Fortuner นะครับ นั่นหมายความว่าต่อจากนี้ลูกค้าที่ต้องการโฉม Legender เนี่ยเราไม่ต้องซื้อในราคาที่สูงแบบ Legender แล้วนะครับ เราซื้อในราคาของ Fortuner เนี่ยก็จะได้โฉมหน้าตาแบบ Legender เลย ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสบายกระเป๋ากันอีกแล้วนะครับ สำหรับราคาและเงื่อนไขรายละเอียดลงลึกไปอีกเนี่ยยังคงต้องรอการประกาศจาก Toyota Motor อีกครั้งนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของเหลียง โตโยต้าพาทัวร์ไว้นะครับ แล้วผมจะรีบนำข่าวเรื่องของ New Revo Revo รุ่นปรับปรุงใหม่ และ New Fortuner Fortuner รุ่นปรับปรุงใหม่ มาฝากอีกเร็วๆนี้นะครับ รอชมของดี อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ